ครับพาดูวีโก้ ปี06 4WD นะ สีธรรมะสวยนะครับ บันได บันได กับภายในเบาะบายแท้นะ ภายในสวยครับ ภายในสวย เกวัต ครับ พวงมาลัย ซิ่ง ภายในสวย สีสวยครับ ห้องเครื่องสวยครับ คาน LR อยู่ครบครับ เดิมทีรถเป็นสีบอล สีบอล พวก ลอนในอะไรนี่เดิมหมดนะ คานเดิม ครับ ตัว L อยู่ครบ เพจ อะไรอยู่ครบครับรถไม่มีโดนไม่มีชนนะครับ ดูเครื่องครับ ดูเครื่อง เครื่องจัดมาเต็มครับ แต่งสวยงามนะครับเครื่อง ฝานี่เป็นฝาเดิมชุบโครเมียม เทอร์โบเป็น F55 โบ F55 header เลด ครับ ครับแปลงเป็นแชมป์ แปลงเป็นแชมป์สวย ครับ ล้อ TE 37เป็นล้อเบานะเป็นล้องาน MK จานเบรกใหญ่ จานเบรกซิ่ง ผ้าเบรกก็เป็นผ้าเบรกตัวแพง ยางก็ เป็นยางนิโตะยางนิโตะ ปี19ยางยังสวยอยู่ครับ ภายใน เกียร์โฟ เกียร์โฟตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะ 3,000G กล่อง เป็นกล่อง Power D กล่อง Power D ตัวใหญ่ แรงครับคันนี้ 400 กว่าแรงม้าครับ บันได ให้ดูบันไดนะบันไดเป็นระบบออโต้ แล้วโช้คหลังเป็น Profender ปรับระดับได้ ฝาท้ายหุ้มคาร์บอน แท้เป็นฝาเดิมนะฝาเดิมหุ้ม ครับมีค้ำหลังสวยงามครับ อันนี้ถือว่ารถสวยครับ กระบะสวยครับ